สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้คลิปพิเศษครับ เราจะไม่พาไปชมพระครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่พุทธมณฑลอีสานนะครับ จังหวัดมหาสารคาม ไปดูกันครับว่ามีอะไรดีๆนะครับ อีกประมาณสัก ห้าหกชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเจอกัน ไปกันครับ
ครับ ก็มาถึงแล้วนะครับผมพระธาตุนาดูนนะครับ พระธาตุนาดูนจังหวัดมหาสารคาม เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้สักการะกันนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับเพื่อนๆครับ
พื้นที่ครับ
ก็พอดีนะครับเรามาเจอ
ที่อนุญาตยัง ก็สะดวกไปเลย
จังหวะดีมากโชคดีมากครับ
นะครับถวายท่านเดินแบบสะดวกสะดวกนั่นแหละเอาที่สบาย
จะมีการทำการเปลี่ยนผ้าห่ม
ก็ได้ทั้งสองฝั่งนะครับซ้ายขวา
องค์พระธาตุนาดูนนะครับ ผ้าห่มที่อยู่ข้างบนนะครับ
ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ
ผ้าคลุมนะครับที่ตัวองค์พระธาตุ ร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ
หลังจากที่เราแห่เสร็จนะครับสามรอบ ก็จะมี
มีการแห่สามรอบนะครับเนี่ย
จะได้กล่าวคำถวายอีกทีนะครับที่หน้าองค์พระบรมธาตุนี่แหละนะครับ ขอจัดทำการเลยพี่น้องเลย
โตภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณ สัมปันโนสุขโตโลกวิทูอสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอ
ก็จะมีการเวียนสามรอบนะครับ ก็ มาได้นะครับท่านที่มี เวลาว่างหรือจิตศรัทธานะครับเวลาว่างเข้ามาได้ที่ องค์พระธาตุนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับตั้งอยู่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม วันนี้อากาศดีมากเลยบรรยากาศดี อากาศหนาวนะครับลมเย็นเลย อุณหภูมิยี่สิบหกองศา ไม่ร้อนเลยครับที่นี่ ร่มไม้ชายคา ดีมาก แล้วตอนนี้สิบนาฬิกานะครับอากาศดีมากครับ มีที่ไหว้สักการะทั้งสี่ด้านเลยนะครับ องค์พระธาตุ แล้วก็ รอบองค์พระธาตุนั้นก็จะมี ภาพจำลองรูปปั้นจำลองนะครับที่เป็นพระกรุ ที่เราขุด ขุดพบพร้อมพระบรมสารีริกธาตุนะครับ อยู่ในฐานอยู่ฐานของ องค์พระธาตุนาดูนนะครับ นี่เป็นเป็น สร้างจำลองขึ้นมานะครับจากของจริง
นิอัตถปุริสบุค ตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา สัมพุท
ส่วนด้านหน้าองค์พระธาตุนาดูนนะครับ ก็จะมีจุดให้เช่าวัตถุมงคล นะครับ วัตถุมงคลเกี่ยวกับพระธาตุนาดูนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพพิมพ์ดินเผากรุต่างๆ เป็นพระพิมพ์ดินเผาที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ นะครับ เพื่อเป็นของที่ระลึกเพื่อบูชานะครับ ซึ่งพระพิมพ์ดินเผา ก็มีอายุราวๆประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ปีนะครับ สมัยธราวดีนะครับ แต่พิมพ์ที่นำมาวางให้เช่าบูชานี้เป็นพิมพ์ใหม่ทำใหม่นะครับ บางพิมพ์บางรุ่นใช้วัตถุ ใช้มวลสารเก่านะครับ มาทำ มีรูปถ่ายองค์พระธาตุนาดูนนะครับ ก็มีให้บูชานะครับ ส่วนเรื่องพระพิมพ์ต่างๆ พิมพ์ดินเผาต่างๆ วันหลังเราจะนำมาเสนอนะครับ เราผมทำข้อมูลไว้แล้วนะครับ ร่วมกันเผยแผ่นะครับ มีพระบูชานะครับ หลายขนาดเลยครับ หรือแม้แต่ องค์พระธาตุนาดูนจำลองนะครับ นี่เลยครับ จุดตรงนี้นะครับ ท่านใดที่มานมัสการองค์พระธาตุนาดูนนั้น ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ควรจะมานะครับ อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ บูชานะครับ บูชาไว้นะครับ หรือว่านำไปให้ญาติผู้ใหญ่ก็ ยิ่งดีเลยนะครับ มีทุกอย่างเลยครับผม ก็ฝากไว้ครับจุดนี้ครับผม จุด จุดจำหน่ายนะครับ ให้เช่าวัตถุมงคล หน้าองค์พระธาตุนาดูนนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากมา ไหว้สักการะช่วง มีช่วงเทศกาลไหว้พระธาตุนาดูนนะครับ ก็จะจัดขึ้นในช่วงวันที่ ในช่วงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามให้ตรงกับวันมาฆบูชานะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นก็น่าจะเป็นช่วงปลายเดือนมกรานะครับ ท่านใดอยากมาไหว้ในงานไหว้พระธาตุนาดูนก็มาได้นะครับ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ เก้าวันเก้าคืนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ จังหวัดมหาพระธาตุนาดูน พุทธมณฑลอีสาน จังหวัดมหาสารคามครับ